สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาอัปเดตหน้าผากค่ะ ที่ย่อไปได้เจ็ดวันค่ะ
ค่ะ
แผลสวยมากเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็มีเมื่อสี่เดือนที่แล้วทำวีไลน์คางไปค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะในส่วนของวีไลคาง
สวยมากค่ะ สวยทั้งคาง สวยทั้งหน้าผากแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรูปก่อนทำนะคะ
ได้ค่ะ
อธิบายแบบปัญหาก่อนทำของเราหน่อยได้ไหมคะ
ปัญหาก่อนทำก็คืออ่าหน้าผากเหมือนผู้ชายค่ะ แล้วก็มันมันเถิบขึ้นไปสูงมาก
อ่า
แล้วก็อยากอยากย่อให้มันเล็กค่ะ ก็ได้สมใจแล้ว สวยมาก
โอเค
อันนี้มุมข้าง
อันนี้ด้านข้างนะคะ
มุมด้าน
น้องรบกวนหันข้างซ้ายพี่นิดนึง ข้างซ้าย
ฝั่งนี้ด้านนี้ค่ะโอเค
ข้างนี้โอเคค่ะ
โอเคส่วนนี้ด้านขวา
ด้านขวาหันด้านขวาพี่นิดนึง
โอเค
โอ้ เปิดให้ด้วยสวยมากค่ะ
ลงเยอะเลยใช่ไหม
ลงเยอะมาก
ก็คือ happy เลยเนาะ
happy มากค่ะ
ค่ะ อยากฝากบอกอะไรกับคุณหมอกิชาติแล้วก็พี่มากกี้ไหมคะ
อยากขอบคุณค่ะที่มีพี่หมอกิชาติค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้อยู่กับน้องดิวนะคะ ครั้งที่แล้วเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะคะมาทำวีไลคางนะคะ ไปสี่เดือนแล้วเป็นไงบ้างน้องดิว
ใช่ค่ะ สวยมากค่ะ ชอบมาก
โอ้ยประสบมาก คือวีของจริงนะคะ วีไลยืดคางด้วยใช่ไหม
อะค่ะใช่ค่ะถอยคางเข้า
ถอยถอย ถอยคางเข้านะคะ วันนี้มาทำอะไรคะน้องดิว
วันนี้มาเลื่อนไรผมค่ะ ย่อขนาดหน้าผาก
เรื่องอะไรผมลดขนาดหน้าผากนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยคุณหมอให้วาดเองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมันน้อยไปนะหน้าผากของคนมันอยู่ประมาณห้าครึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคุณหมอที่คุณหมอวาดให้ที่มันถูกต้องเนาะ
ใช่ค่ะเส้นปากเป็นของคุณหมอที่
โอเค
ที่วัดตามขนาดหน้าตามขนาดหน้า
ทำไมเราถึงอยากได้
อ๋อ
เยอะขนาดนี้อะน้องดิว
อ๋อพอดีว่าไปไปดูที่สื่อมาค่ะ แล้วก็อยากได้แบบเขาค่ะ แต่ว่ามันมันดูแปลกไปค่ะหมอบอก
ใช่ ถ้าเกิดทำอันเนี้ยคือประหลาดแล้วก็เอากลับมายากด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครแบบว่าสนใจนะคะ สามารถปรึกษาได้นะคะ ปรึกษากี้ก็ได้นะเดี๋ยวกี้จะนัดเข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ทุกคนโอเคลีเจนหันหันตาหนีทำไมวะ
อ่ะไปต่อไปต่อ แล้วเซอร์ไพรส์มากตอนนี้น้องดิวนะ อายุเท่าไหร่
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูแก่
ไปต่อเลย
อ่าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกี้เข้ามาได้นะคะทุกคน จะบอกว่าน้องอ่ะ อายุแค่สิบแปดห่างกับกี้เยอะมาก ได้อยู่ไหมทุกคนช่วยดูไว้หน่อยนะคะ
ถามน้องดีกว่า
ได้อยู่ไหมคะ
ได้
โอเค
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ได้แน่นอนพี่
เยอะ
ยี่สิบห้า
ชอบ
ได้เป็นลูกรักแล้วแหละต่อไป โอเค
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามน้องดิวด้วยนะค
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ะ
ด้วยค่ะ
น้องดิวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องสวยมากอ่ะอืมจริง
อันนี้หน้าสดนะต่างหน้าแล้ว
อยากสวยเหมือนน้องล่ะ สิ่งน้องก่อนได้ปะ
โอเค
เด็กมากเลยอ่ะ